หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอ มา EP 3 ค่ะ เดี๋ยวจะลองแต่งตาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นอายแชโดว์ที่ ก็มี แล้วแต่เราเลือกซื้อค่ะ เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียนดีกว่าสีที่เราแบบนูดๆธรรมดาธรรมดา ค่ะ เดี๋ยวจะลอง ลงให้ดูกรุณาจะมองไม่เห็น <laughs> ถ้าไม่ได้ใส่แว่น พวกทาตาทาแก้มปัดแก้มก็จะมีค่ะตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอสี นูดนูดจางๆดูนะคะ ค่ะ เกลี่ย เปลือกตา ไม่ถนัดเลยค่ะเวลาไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นแต่ทำด้วยความเคยชินค่ะเห็นไหมฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียนดีกว่าสีที่เราแบบนูดนูดธรรมดาธรรมดา ค่ะเดี๋ยวจะลอง ลงให้ดูกรุณาจะมองไม่เห็น <laughs> ถ้าไม่ได้ใส่แว่นค่ะเป็นสีเข้มนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีอ่อน ป้ายข้างบน เป็นอาจจะนี้จะลองแต่งแต่บางทีบางสีก็ไม่ได้ใช้เราเลือกสีที่เราแบบว่าใช้ได้แบบว่าสากลไม่ถนัดเลยค่ะเวลาไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นแต่ทำด้วยความเคยชินค่ะเห็นไหมฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วค่ะเป็นสีเข้มนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีอ่อน ป้ายข้างบน เป็นอาจจะนี้จะลองแต่ง ไลท์หน่อยก็ได้ค่ะ ถึงไม่ค่อยแต่งตาเพราะว่า จะเป็นคนที่มองไม่เห็นเวลา แต่งตาเพราะว่า ถ้าไม่ใส่แว่นแล้วจะมองอะไรไม่ได้ค่ะแล้วก็สี นูดนูดจางๆดูนะคะ ค่ะ เกลี่ย เปลือกตา มันจะมีอันนี้เราก็จะเลือกได้หลายสีมันจะมีสีเยอะหน่อยถ้าเราบางสีเราก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะเราก็เลือกสีที่เราใช้อย่างตลับเล็กๆก็ได้ค่ะก็มีอายแชโดว์มี หรือว่าถ้าเราจะปัดแก้ม พู่กันปัดแก้มไปไหนนะ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอ บางคนก็จะปัด ตาจะกรีดอายไลเนอร์ถ้าเป็นวัยรุ่น เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียน มันจะดู ก็ได้บางคนถ้าชอบนะคะ ก็นะคะ นิดนึงค่ะ ค่ะ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอ หรือว่าถ้าเราจะปัดแก้ม พู่กันปัดแก้มไปไหนนะ ก็บางคนก็จะปัด ตาจะกรีดอายไลเนอร์ถ้าเป็นวัยรุ่น เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียนแต่บางทีบางสีก็ไม่ได้ใช้เราเลือกสีที่เราแบบว่าใช้ได้แบบว่าสากล ดีกว่าสีที่เราแบบนูดนูดธรรมดาธรรมดา ค่ะเดี๋ยวจะลอง ลงให้ดูกรุณาจะมองไม่เห็น <laughs> ถ้าไม่ได้ใส่แว่น มันจะดู ก็ได้บางคนถ้าชอบนะคะ ก็นะคะ นิดนึงค่ะ มันจะมีอันนี้เราก็จะเลือกได้หลายสีมันจะมีสีเยอะหน่อยถ้าเราบางสีเราก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะเราก็เลือกสีที่เราใช้อย่างตลับเล็กๆก็ได้ค่ะก็มีอายแชโดว์มี ที่สุด เราทาตรงเปลือกตาตรงที่เป็นหลุมก่อนนะคะ เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียน หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอจะมีขีดหลุมอยู่นะคะ เราใช้ตรงหลุม หลุมให้ทั่วตรงนี้ ไลท์หน่อยก็ได้ค่ะ พวกทาตาทาแก้มปัดแก้มก็จะมีค่ะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ถนัดเลยค่ะเวลาไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นแต่ทำด้วยความเคยชินค่ะเห็นไหมฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอ เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียนหน่อยแต่ถ้าเราเป็นผู้สูงอายุแต่งบางๆจะ พยายามจะไปกรีดอายไลเนอร์ค่ะมันจะ ดูแล้วมันจะไม่ เหมาะเท่าไหร่ ที่สุด เราทาตรงเปลือกตาตรงที่เป็นหลุมก่อนนะคะมันถึงไม่ค่อยแต่งตาเพราะว่า จะเป็นคนที่มองไม่เห็นเวลา แต่งตาเพราะว่า ถ้าไม่ใส่แว่นเราจะมองอะไรไม่ได้ค่ะแล้วก็มันจะมีอันนี้เราก็จะเลือกได้หลายสีมันจะมีสีเยอะหน่อยถ้าเราบางสีเราก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะเราก็เลือกสีที่เราใช้อย่างตลับเล็กๆก็ได้ค่ะก็มีอายแชโดว์มีไม่ถนัดเลยค่ะเวลาไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นแต่ทำด้วยความเคยชินค่ะเห็นไหมฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ค่ะ หาพู่กันปัดแก้มไม่เจอจะมีขีดหลุมอยู่นะคะ เราใช้ตรงหลุม ให้ทั่วตรงนี้สีค่ะ นูดนูดจางๆดูนะคะ ค่ะ เกลี่ย เปลือกตา ก็บางคนก็จะปัด ตาจะกรีดอายไลเนอร์ถ้าเป็นวัยรุ่น มา EP 3ค่ะเดี๋ยวจะลองแต่งตาให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นอายแชโดว์ที่ ก็มี แล้วแต่เราเลือกซื้อค่ะ ไลท์หน่อยก็ได้ค่ะ พวกทาตาทาแก้มปัดแก้มก็จะมีค่ะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ลิปสติก นะคะก็มีให้เลือกหลากหลายถ้าเราซื้อแบบเซตใหญ่มันก็จะให้เลือกเราได้แต่งได้หลายโอกาส พวกทาตาทาแก้มปัดแก้มก็จะมีค่ะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีขีดหลุมอยู่นะคะ เราใช้ตรงหลุมให้ทั่วตรงนี้ เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียน ค่ะ สีค่ะ นูดนูดจางๆดูนะคะ ค่ะ เกลี่ย เปลือกตา นี่ก็จะเป็น นี่ค่ะ ลิปสติก นะคะมีให้เลือกหลากหลายถ้าเราซื้อแบบเซตใหญ่มันก็จะให้เลือกเราได้แต่งได้หลายโอกาสสีค่ะ นูดนูดจางๆดูนะคะ ค่ะ เกลี่ย เปลือกตา เอาสีกรุณาจะลองแต่งลงสีเข้มให้ดูนะคะ ใช้มือถนัดที่สุดค่ะ มันจะเนียนดีกว่าสีที่เราแบบนูดนูดธรรมดาธรรมดา ค่ะเดี๋ยวจะลองค่ะ